ด้วยหลายคนว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวได้ไหมอะไรยังไงได้ไหมสนามบินยังใช้ได้อยู่ไหมฮะท่านนะ
สนามบินยังใช้ได้ปกติครับยังไม่มีการยกเลิกเที่ยวบินนะครับ แล้วก็การเดินทางมาที่จังหวัดน่านโดยเส้นทางรถเนี่ยเส้น101เนี่ยก็ยังใช้ได้ปกติครับยังไม่มีน้ำท่วมนะครับเมื่อเช้ามีท่วมเส้น101เป็นทางหลวงระหว่างเมืองตรงที่อำเภอปัวเป็นจุดที่จะต้อง
ครับ
เดินทางขึ้นไปที่อำเภอทุ่งช้างกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติตอนนั้นถนนขาดประมาณกิโลนึง
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยน้ำได้ลดลงแล้วครับก็สามารถใช้สัญจรได้ปกติครับ
ครับ ครับในพื้นที่อย่างเชียงกลางปัวท่าวังผาอันนี้ น้ำเริ่มทรงตัวยังฮะท่านผู้ว่าฮะ
ก่อนหน้านี้ฝนได้หยุดไปน้ำเริ่มลด ที่ท่าวังผานะครับ
ครับ
กับเชียงกลางนะครับน้ำเริ่มลด แต่ว่าเมื่อสักชั่วโมงที่แล้วฝนเริ่มตกมาใหม่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็จะต้อง เตรียมมาตรการเฝ้าระวังในพื้นที่อยู่ด้วยนะครับ